สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็จะพา เอฟ ซี มาเอาวิธีการปลูกยางพาราให้โตเร็วเนาะครับ พร้อมกับ วิธีการปลูกแบบ รายละเอียดเนาะครับเนาะถ้าไผมักไผชอบก็ มาเบิ่งวิธีการครับ และก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมาก็คือว่าผมสิ่งที่ผมได้ขี่คุยไว้เนาะครับเนาะว่า ในยางแปลงของพี่สาวของผมนี่ยางแปลงนี่นะครับยางแปลงนี่ ปีใหม่เนาะครับเนาะธันวามกราจะต้อง มีเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือว่าความสูงของต้นยางนะครับเนาะจะต้องท่วมหัวนะครับเนาะหมายความว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะต้องท่วมหัวครับยางแปลงนี่ แต่ตอนนี้มันก็หาก็ฮอดเดือนสิงหากันยาหาก็ฮอดวันที่สิบหกกันยานะครับเนาะยางยางแปลงนี่หาก็ได้สามเดือนกับยี่สิบวัน ก็ได้ มีต้นที่ท่วมหัวแล้วครับ เอฟ ซี นี่คือไฮไลท์ครับ สามเดือนยี่สิบวันมีต้นที่ท่วมหัวแล้วมาเบิ่งครับ เอฟ ซี มาเบิ่งมาเบิ่ง ครับ นี่ไง เอฟ ซี ต้นขนาดนี้ก็ ในสวนมีอยู่หกร้อยต้นเนาะครับเนาะหกร้อยกว่าต้นก็ มีท่วมหัวแล้วก็ ประมาณห้าสิบต้นแล้วเนาะครับเนาะ เบิดสวนเนาะได้ห้าสิบต้น ส่วนต่อไปมันอาจจะเพียงเพียงเพียงเอิร์กแต่ก็เพียง ใต้นมจักหน่อยนี่ครับ ส่วนมากส่วนมากจะอยู่เพียงใต้นม พอแค่อีกชัดเดียวก็ จะท่วมหัวของผมเนาะครับเนาะ ยังบ่ฮอดฮอดปีใหม่มันก็สิสิ่งที่ผมขี่คุยไว้ มันก็สิฮอดแล้วเนาะครับเนาะ เพื่อจะฮอดปีใหม่ก็เหลืออีกตั้งสามเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาเหลือสามเดือนเหลือสามเดือนครึ่ง แต่ตอนนี้ ยางที่ผมขี่คุยไว้ ปีใหม่ มกรากุมภายางปีนี้จะต้องท่วมหัวแต่ตอนนี้มันก็มีวี่แววแล้วครับเริ่มท่วมหัวผมแล้ว แต่ตอนนี้ผมความสูงของผมความสูงของผมนี่คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับเนาะเมตรแปดสิบผมนี่สูงเมตรแปดสิบ ยืดมือขึ้นไปอีก ต้นนี้มันจะได้ สองเมตรแหละครับ ต้นที่ได้สองเมตร สองเมตรสองเมตรเศร้าหนึ่งกะ สิฮอดห้าสิบต้นเลยครับยางหกร้อยแปลงนี่ เป็นยังไงครับ เอฟ ซี พอใจยี่บ่ยางแปลงนี่หาได้อายุ สามเดือนยี่สิบวันเนาะครับเนาะเริ่มปลูกตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าพฤษภา ยี่สิบห้ามิถุนาคือหนึ่งเดือน ก็แบบนี้ไล่ไปเนาะครับเนาะมิถุนาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้หาก็ได้สิบ สิบหกกันยายางหาก็ได้สามเดือน ยี่สิบมื้อนี่ครับ ยางสามเดือนยี่สิบวันนะครับ เป็นไงพอใจบ่ครับ เอฟ ซี มันก็มีต้นสูงต้นต่ำแต่แบบนี้ได้หาสิบต้นแล้วยางไปนี่หก หกร้อยกว่าต้นครับอ่ะ บัดนี้สิพา เอฟ ซี เลาะเบิ่ง อีกต้นหลายๆต้น พร้อมกับ เอาวิธีเนาะครับเนาะเอาวิธีการปลูกครับปะไปเลาะเบิ่งอีกจักหน่อย ผมกสิพาเลาะเบิ่งพร้อมกับเอาวิธีการปลูกเทคนิคการปลูกของผมเนาะครับเนาะ อ่ะครับต้นนี้ต้นนี้ความสูง ต้นนี้ความสูงกะ เพียงเพียงข้างผมเนาะครับ เอฟ ซี อ่ะเบิ่งต้นริมป่าเนี่ย ต้นนี้ท่วมหัวแล้วครับ ต้นนี้ท่วมหัว นี่ครับ นี่ ท่วมหัวผมไปสูงกว่าหัวผมประมาณคืบหนึ่งเลยครับ แสดงว่าต้นนี้สิฮอดสองเมตรแล้วโอ้ต้นนะครับ ครับ มันก็มีหลายๆต้นนะครับเนาะ เอฟ ซี มีหลายๆต้นแล้วครับ เบิดสวนกับประมาณสิฮอดห้าสิบต้นแล้วที่ท่วมหัวผม บัดนี้กสิพา เอฟ ซี เอาเทคนิค การปลูกอ่าตัวนี้ตัวนี้เพียงเพียงนมผมครับ วิธีการปลูกเนาะครับ เอฟ ซี วิธีการปลูกให้ต้นยางโตเร็ว มันเป็นวิธีการ วิชาการบวกกับประสบการณ์ที่ผมได้เห็นกับอีพ่อมาแต่น้อยๆนะครับเนาะ ผมอยู่กับสวนยางมาตั้งแต่เกิดสวนแรกของอีพ่อผม ปลูกตอนผมอายุ ปีหนึ่ง นะครับ แต่มันก็ตัดได้โคตรขายไปแล้วตอนผมอายุสามสิบสองปีนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ผมสามสิบห้าปี ประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดปีพ่อผมก็ตัดสวนแรกไปแล้ว เรื่องสวนยางนี่มันซึมซับ ในกระแสเลือดผมโดยอัตโนมัติเพราะว่าผมอยู่กับมันนะครับเนาะ เมื่อพ่อปลูกยางของพ่อได้สำเร็จพ่อก็ปลูกให้ลูกนะครับเนาะ ซื้อดินแล้วก็แบ่งดินให้ลูกลูกพ่อผมเก้าคนเนาะครับ ทั้งซื้อแน่ทั้งดินมูลดินมั่งแน่ ปลูกยางจนเบิดนะครับเนาะตรงที่เป็นสวน มันก็เลยได้ความรู้การปลูกยางการดูแลยางทุกมุมทุกแง่มุม เลยครับ ผมได้อยู่กับสวนยางเลยบ่ได้ไปไส อ่ะเริ่มเลยครับการปลูกยางให้ ใหญ่เร็วมันนี่คืออันดับแรก เดือนมกราเดือนกุมภาเนาะครับ เราจะต้อง ไป ซื้อพันธุ์ยางเนาะครับเนาะไปซื้อพันธุ์ยาง ยางฉัดหนึ่งหรือยางสองฉัดก็ได้ ซื้อพันธุ์ยางมามาเลี้ยง ตั้งแต่เป็นกุมภาจนฮอดเดือนพฤษภาเนาะครับเนาะมันก็จะอยู่ประมาณสามเดือน เป็นหยังคือเอามาเลี้ยง เพราะว่าจะให้ต้นยางสมบูรณ์แข็งแรง รากเต็มถุงเนาะครับเนาะยางก็อาจจะได้อีกหนึ่งสัตว์ถึงสองสัตว์ยางเขาจะเป็นสามสัตว์ โดยประมาณเนาะครับเนาะ เขาอาจจะมาซื้อมาสองฉัดเขาเอามาเลี้ยงได้อีกฉัดหนึ่งเลี้ยงแบบ บ่ได้อันนั้นปานใดเขาก็หยอดปุ๋ย คือผมที่ผมได้เฮ็ดคลิปไปแล้วก็หยอดปุ๋ยประมาณสองเทื่อ ยางจะสมบูรณ์ยางจะแทงยอดในแปลงเลี้ยง ฉัดหนึ่งถึงสองฉัดรากเต็มถุง พอฝนตกดีๆฝนตกชุ่มๆชื่นถึงระยะการปลูก อาจจะอยู่พฤษภาหรือว่าปลายเดือนพฤษภาเนาะครับ เขาก็มาเจาะหลุมปลูกเป็นหยังคือจังเจาะหลุมปลูกเจาะหลุมปลูกนี่ ต้นยางมันสิแทงรากได้เลิกเนาะครับเนาะเพราะว่าหลุมที่เจาะลงนะความเลิกของหลุมน่ะ มันเลิกประมาณแปดสิบเซนพุ่นแหละครับ ยางเลิกประมาณแปดสิบเซน อันหลุมยางลึกประมาณแปดสิบเซน ในความลึกของหลุมยางแปดสิบเซนนั้นมันจะผ่านหนังหนาดิน ชั้นหนาดินที่แข็งๆเนาะครับเนาะ ถ้าบ่เชื่อไปขุดเบิ่งฤดูแล้งก็ได้เนาะครับเนาะ ขุดลงไป สามสิบ สี่สิบ เซนนี่ดินจะแข็งมากพอผ่านห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเซนลงไปดินจะรู้สึกนุ่มๆถ้าใครเคยขุดดิน ลงลึกๆผู้นั้นสิรู้เนาะครับเนาะว่าดินขุดลงไปลึกๆมันจะนุ่ม เลยเป็นการเจาะยางนะมันจะลึกประมาณแปดสิบเซน เฮ็ดให้รากยางเฮานะพ้นพ้นดินชั้นดินที่แข็งๆปงลงได้ง่ายเพราะว่าเฮานำทางไว้โดยการเจาะแล้วนะครับเนาะปงลงได้ง่ายไปฮอดหก เจ็ด เจ็ดสิบเซนมันก็ปงลงไปง่ายได้สบายรากยางเฮาบ่บ่เจอความแข็งของดินเนาะครับ พอปลูกได้ประมาณยี่สิบวัน มาหยอดปุ๋ยนะครับเด้อหยอดปุ๋ย ประมาณ หนึ่งช้อนแกงหรือสองช้อนแกงก็แล้วแต่ เนาะครับ ถ้าปุ๋ยมีกำลังสับแห้งยี่สิบวันใส่ยี่สิบวันใส่ ฤดูฝนเฮาสิใส่ปุ๋ยประมาณสี่ถึงห้าเทื่อเนาะครับเนาะยี่สิบวันยี่สิบห้าวันใส่ยี่สิบวันใส่ มันจะได้ใส่ปุ๋ยประมาณสี่ถึงห้าเทื่อ ต้นยางเฮาสิได้กินปุ๋ยตลอดเวลาเนาะครับเนาะปุ๋ยจะบ่เสื่อมสภาพปุ๋ยจะบ่จาง ยางเฮาได้กินปุ๋ย ตลอดเวลาคือว่ายี่สิบวันใส่ยี่สิบวันใส่นี่ มันจะได้กินปุ๋ยสดใหม่ตลอดเวลา นั่นแหละครับยางเฮาจะเจริญเติบโตต่อเนื่อง ขึ้นมา กับประมาณนี้ครับตั้งแต่เริ่มปลูก ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงจนฮอดมื้อปลูกเฮาก็ดูแลกันประมาณนี้ถากหญ้าใส่ปุ๋ย แต่ผมถ่ายคลิปผมก็อยากบอกว่ายางแปลงนี้มันมันจะสูงกว่านี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าปีนี้นะครับ ปีนี้ ฝนมันฝนมันเหยียบฝนมันตกดีเสียเหลือเกิน โดยโดยเฉพาะผมอยู่ในพื้นที่หนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารเป้าพี่ครับ เอฟ ซี นะสวนยางนะ ปีนี้บ่ได้กรีดเลยครับ หลายเดือนเลยได้กรีดยางเดือนได้ขายเดือนละเทื่อเดือนละใด ยางก็ยังบ่ออกเต็มที่เพราะว่าฝนมันตกมันส่งผลกระทบให้ยางเฮายางที่ปลูกใหม่แปลงนี้ บ่ค่อยได้กินปุ๋ยเพราะว่าน้ำมันแฉะเกินถ้าน้ำแฉะเกินยางเฮาบ่ค่อยได้กินปุ๋ย ยางเลยยังบ่โต บ่โต อันปานใดแต่ว่าโอโอเคอยู่ ถ้ายางมันโตๆเนี่ยมันจะท่วมหัวผมหมดแล้วครับยางแปลงของเอื้อยผมแปลงนี้แต่ตอนนี้มันก็มีเริ่ม เพียงคอเพียงนมมันก็ก็พอใจอยู่ แต่ว่าทำตามที่ผมบอกเลี้ยงแล้วปลูกการใส่ปุ๋ยยี่สิบวันใส่ยี่สิบวันใส่ มันควรจะเพียงคอท่วมหัวผมหมดอย่างที่ต้นที่ผมถ่ายให้เบิ่งหลายๆต้น มันมีต้นท่วมหัวแล้วก็หลายมันจะสูสีกันประมาณนั้นมันสิบ่ ทยอยแต่นี่มันทยอยขึ้นซื่อๆยางหกร้อย มีการท่วมหัวอยู่ ห้าหกสิบต้นแต่ก็อีกบ่เฮิงครับบ่อีกบ่เฮิงระยะที่ระยะที่ผมกำหนดระยะที่ผมขีดคุยไว้ก็คือ ธันวามกรามาเบิ่งกันอีก ท่วมหัวแน่นอนครับ เอฟ ซี เอาละครับถ้าไผยังบ่เข้าใจการปลูกยางพารา หรือว่ากำลังปลูกหาแนวทางปลูกอยากรู้จักระยะไหนดี การกรีดยางแบบใดการใส่ปุ๋ยการทุกสิ่งทุกอย่างให้ถามคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับ เอฟ ซี ประสบการณ์ชั้นยอดตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละครับ